สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็นปั๊มตระกูลมารุยาม่านะครับ เอ็น เอส สี่ศูนย์สาม นะครับ นิ้วสอง เครื่องยนต์มิตซูหกแรงครับ เก่าจากญี่ปุ่นครับ ติดเครื่องให้ดู อย่างแรงเลย อันนี้เดินเบาครับ นี่เดินเบาครับ รอบเดินเบา อาจจะเร่งเครื่องครับ แล้วแรงครับ ดูครับดูไม้ ดูครับ นิ่มๆ อันนี้เบาเครื่องครับ แรงๆเลย ปิดน้ำเดินออกครับ ออโต้ นี่ครับ ปิดน้ำเดินออกมา เปิดทำงาน เร่งเครื่องอีกที หมดน้ำหมดครับน้ำหมด สายไม่ถึงครับสายไม่ถึงน้ำหมด แรงไม่แรงดูเองครับ โอเคยกโลโล เครื่องครับ โอ้โหแรงจริงตัวนี้ นิ้วสอง ชอบก็ทักมาครับตัวนี้ เครื่องหกแรงมิตซูบิชิ ยังไม่ล้างครับยังไม่ล้างเดี๋ยวล้างสวยเลย